แฟนๆช่อง 13 บ่นกันแยะมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย นักการเมืองก็แย่งชามข้าวกันตรงกงเกงกงเกงกงเกงเอ้ยมันแย่งชามข้าวเหรอแย่งตำแหน่งขอโทษแย่งชามข้าวไม่ใช่แย่งตำแหน่งแย่งชามข้าวเดี๋ยวหาว่าเราไปว่าเขาเป็นหมาแย่งตำแหน่งกันอุตลุดหมด บ้านเมืองก็กำลังวุ่นวายต้องการความสามัคคีเศรษฐกิจกำลังแย่ฝ่ายรัฐบาลของ คุณอุ๊งอิ๊ง ก็จะเปิดแม่มันแต่คาสิโนไม่รู้จะเปิดไปหาพ่อแม่มันใช่เขาเปิดไปหาพ่อเขาเพราะพ่อเขาต้องการก็เนี่ยเปิดไปหาพ่อมันจริงๆก็จะเปิดคาสิโนคนรับไม่ได้แล้วก็เยอะออกมาบอกคาสิโนดีมันดีอะไรตอนนี้กำลังจะแย่แล้วแล้วเราเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่า สนับสนุน call center หรือเปล่านะครับเป็นคำถามเพราะว่า อเมริกันเนี่ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดออกมาแล้วอเมริกันเขาเปิดออกมาแล้วว่า เป็นแหล่งฟอกเงินรายใหญ่ของ call center พวกทำความผิด ทางไซเบอร์ เป็นแหล่งฟอกเงินรายใหญ่เขาแบนเลยไม่ให้คนเขมรทั้งประเทศนะครับเข้า USA United States of America เอาวันนี้ไม่ชิบหายแล้วชิบหายดิครับลูกพี่ทำไมไม่ชิบหายล่ะก็เข้าไม่ได้อะแล้วตอนนี้ก็เขมรก็จนจะตายก็ทำไม่ถูกเลย ผู้พ่อประสบการณ์เยอะ ผู้ลูกหน่อมแนมแต่ก็ยังมีประสบมากการกับอุ้งอิงส่วนอุ้งอิงเนี่ยต่อแตะ ไอ้นั่นหน่อมแนมอุ้งอิงก็ต่อแตะต่อแตะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เลยเละเทะไปหมดเลยอะครับ บ้านเมือง เกิดศึกกัมพูชาประชิด ลุกเอาลุกเอาเราเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีตรงกันข้ามกับที่นายกบอกมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไม่มีสักอย่างหนึ่ง วันนี้เราต้องอาย ชาวโลกเขาถูกเขมรข่มขู่เอาข่มขู่เอาข่มขู่เอาคนไทยเรารับไม่ได้หรอกครับคนไทยเราพร้อมอยู่แล้วครับพร้อมอยู่แล้วครับใครลานใครรุกร้าวแดนไทยไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น เอาเนี่ยเราก็เตรียมเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าโอ้โหมันแสนจะลำบาก รัฐบาลก็ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกองทัพกองทัพก็โดนรัฐบาลเล่นไปเรื่อยที่คลิปหลุดก็อ้างเลยว่า กองทัพเนี่ยเขาไม่ใช่พวกเราพวกเราหมายถึงอุ้งอิงกับฮุนเซนแล้วก็อ้างว่าเป็นยุทธวิธีในการเจรจาโอ้โหจะบ้าป่ะเป็นยุทธวิธีในการเจรจา เป็นยุทธวิธีในการเจรจาได้ไงเนี่ย มันไม่ใช่นะครับเนี่ย คลิปเนี่ย ฟังแล้วทำไมถึงมันจะเกิดไล่กันอุตลุด พรรค ภูมิใจไทยก็ถอนตัวแล้วพรรคทั้งหลายก็ลุมอุตลุดหมดอุ๊งอิ๊งก็ประกาศ กูไม่ยุบสภากูไม่ลาออก กูไม่ผิดกูหลอกล่อเขาก็เอากันไปเถอะ ฝ่ายพวกบรรดาโหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยโหราศาสตร์โหราจารย์ก็บอกว่าเป็นยังไงพี่มันดวงเป็นยังไงก็เนี่ยดวงก็ไม่มีอะไรดวงตอนนี้ดวงเมืองไทยเนี่ยเขาบอกทำไมแย่ โหรบอกพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก พระจันทร์กระแทก พระอาทิตย์กระทืบ ไม่ตายแค่เลี้ยงไม่โต แต่สงสัยยังง่อยแดกแน่ครับรัฐบาลโอ้โหมึงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็จะง่อยอยู่แล้วพระอาทิตย์ยังกระแทกพระจันทร์ยังกระทืบอีกด้วยโอ้โหมือเละเละเละเลยไม่รู้จะเละยังไงเลยเกิดอาเพศหรือเปล่ามันยิ่งกว่าอาเพศแล้วนี่มันลุงเพศแล้วไอ้อายังเล็กกว่าลุงไอ้นี่มันลุงแล้วมันล่อกันอุตลุดหมด